พอดีประาธานทีทีทั้ทงหลายมื้อนี้ข้าพเจ้ากัได้มาเฮตุเกียอยู่เมืองเซปนุลแบงก์โทลิชีจะเลยสีมาเลอกเบิ่งตลาดเซปุลเป็นตลาดดังของเขตเมืองเซปุลนะแต่จะพาประาธานมาเบิง่งบรรยากาศเกี่ยวกับตลาดเซปเุลเบิ่งว่าสิเป็นอะไรลองเบิง่งแต่ก่อนสิไปรับส้มกับขอคนไลค์คนแชร์เนาะก็ะเป็นกำลังใจ ่าให່แน่ครับอีกนี้ครับเอาไปบิงนํากันเลย กิ่นก้นออกมาเนาะตัวนี้เป like ็นลายเดียวบอกราคาเดียวตัวนี้เออประมาณเท่าไรละเดียวนี่สาม0ซนหาจำเนาะวันนี้ต้มนังปลาสาม0ซนหาดีเห็ดดีเห็ดยางเรื่อมือนีกับโบาลฟุตราวันเสาร์อาทิตย์คนจะมาขายหลายมีขายโบาลไปไหน sóng chào người. าธรรมชาติเนาะธรรมชาติเป็ปนพูดอะไรอีกน้องอันนี้ปลาหนำยังอันนี้ฮะโอ้เห็น claro ี่ปลานนำเซเซ่ยังเออเซ่มัเซ่กหลายเนาะเห็ดนี่อะไรเป็นเป็นเป็นหลายโอ้เห็ดเป็นพูดนะนี่เนาะปลาเนาะสวยงามเลยเห็ดเป็นพูดเนี่ยนี่ เป็นพูดเนี่ยด้อันนี้ฮะโห<อ> <im it> เห็ดงามอันนี้เป็นการตลาดดีเลยอ่ายู่สวรรค์โบเดมี่ได้แบบนี้ด้เห็ดเป็นพูด <im it> เขามีแต่กล้องขายลโลดอือโอไ้ไก่อันนี้เนาะไก่เครือ่องธรรมศาสติ กาศเนะ 10, okay. าะ1ิบพันโอคายป็นธรรมชาติเนะาะมาถารเนะะราะกล้วยแบบธรรมชาติบบกล้วยวีไดได้กล้วย กล้วยตัวได้แซ่บสองอันสนิทนยู่เออเอากล้วยหอมมะกล้วยหอมเนี่แม่เอากล้วยหอมมา,มมา,มา,มมาช่วยในเท้า lần vẫn chăng ngon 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 hết ngon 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 สินค้าสินค้าไปแหลมนะนี่มันสิโปนเขาเนาะหน่อไม้และสินค้าไปแหลมมือ <laughs> น,นี้ค้นโบรายณ่นว่าแต่เก่าลายมาขายเนาะลิงกับเผาห่าเนาะมาขายเครื่อ,องลิงกันเลย ตลาดตอนเช้าตลาดตอนเช้าเมืองเซโปนบรรยากาศคือคืนอาห,หารคือพันธัญอาหารหอย่างนี้นจิกจันบแใน,นอีโอจะพอห้องอีอีเนาะห้องตามสื่อเนาะแนววัน,นะวนเนาะ เขียดเนาะเขียดยังนะฮะเขียด,ดเขียดตะโอบะแม่นบอกเขียดตะโอกระเจิมาเหาอเขียดยังมียังไะเออตะปาดโอ้ยสื่อพิษต,ตะปาดเป็นพ่วงธนร้ายตะปาดนี่ห่วงสิบพันแอ,อ้วเอาก็มาตลาดแล้วก็ฝนตกแล้วเนาะสีได้กลับแล้วบาดรนี่มาตลาดเมืองเซโปนกับสีสังรวมภาพม,า,มาให้เนาะที่ได้มาเห็ดเวียกนั้นเอาฝนกับสีตกแล้วได้พอกินมาเนี่ย ครับก่อนบาทนี้นะขอบใจหลายๆคลิปนี้